กินปูค่ะ แม่ฉันอยากลองกินมันปูฉันเฮ็ดเองว่าซั่น
Mor,
Ja.
det er meget koldt fra kap.
Ja.
Karman fra Orange.
Ja. ฮับฮับฮับใช่ไหมก๊อต
Mhm.
แซ่บแซ่บ
Ja.
โอ้ยแซ่บหลายลูกค่อย อ่าพะนะนี่เด้อค่ะฝีมือนางกิน แม่เอาเอิกมันต่ำลูกกินมันโอ้แอะแอะหมดแล้ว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 
เอาแมว
หมดแล้วอืมมันปูมันมันปูโอ้โอ้โอ้เหี่ยเหี่ยโอ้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 หนาวแซ่บแซ่บ <laughs> แหนมหน้าเอี้ยย่านเอี้ยญาติ <laughs> กระดูวีสับปะปนแซ่บแซ่บปะปน
แซ่บใจออบน
เต็มแก้วอยู่
อุ๊ยเต็มแถวอยู่
โอ้ล่ะโอ้เหีย
พอแล้วล่ะ
หมดละมั้งลูกเบิ่งแม่สิต้มให้ไหมเบิ่งฟีนฟีน
เมีย
เอาอีก
อืม
โอ้โห
เมียเมียเมีย
เอาอีกแค่ดูสิดิเอาอีก
เอาอีก
โอเคต้มไหม้แล้วพี่น้องต้มไหม้กินไหม้อีกแล้วบางโตก็มีมันบางโตก็บ่มีมันเพราะว่าแม่บูดเพิ่นบางโตอ่อนๆบ่แต่บางโตแก่ก็บ่มีมันแหมเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นเฮ็ดคือคืออ่ะอ่ะเอามาเอออ่ะพับกระดาษห้องปูย่านมือเปื้อนเออ
อืม
อ่ะนี่เอา
อืม
ท่าดิป้าท่าดิเอาตัวใด เอามันคือหมด <laughs> กินหมดแล้วเนาะ ฮะพี่เด้ฮะ ลิดฮะ
Lidt.
ยะ
Ja. Det kan små lille huller.
ยะ เอามันก็มีคำเดียวเนาะ
At jo et lille huller, det kan lidt.
มันปูอลาสก้าได้ลูก เอาได้หน่อยๆบ่เอาเกลียด
Det kan lidt lille huller.
โอเคหมอฟีน <laughs>